เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Veres ป่าให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Veres ป่าของผมเองนะ ก็มารับชมกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับเกมนี้นะ โอเค ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ฟาร์มฟาร์มไปก่อนเลยนะครับ ไม่ต้องรีบนะในช่วงต้นเกมนะ ก็มี roam มาฟาร์มด้วยนะครับ เกมนี้นะ ช่วยฟาร์มนะครับ โอเคดึงโอเค ปั่นไป first blood ไปหนึ่งทีครับ ถือว่าทำดีครับช็อตนี้ เข้าแดงต่อเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยเอาอะไรได้ก็เอาไปนะครับ แต่รู้สึกว่าแดงหายไปแล้ว นี่มายืนอะไรด้อมด้อมมองมองอะไร จับกระชากหนึ่งทีครับ โอเคเรากลับไปฟาร์มต่อเลยนะ เรายังไม่เวลสี่นะครับ ใจเย็นๆนะครับ Veres ตัวมันก็ค่อนข้างมาแรงเลยนะครับ ในช่วงนี้นะครับ เป็นตัวที่แก้ทางแท้งได้ค่อนข้างที่จะโหดเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า ulti ของ Veres เนี่ยโจมตีเป็น true damage นะครับ ยิ่งศัตรูเลือดน้อยนะครับ ยิ่ง damage แรงขึ้นนะครับสำหรับ ulti นะ เอามาแก้พวกซีเนียลพวกทาชิได้นะครับ หรือแท้งหลายๆตัวนะ จะแพ้ทาง Veres ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ไง เวนอม โอ้โห โดนผลักกระชาก โอ้กระชากไม่โดน ไม่เป็นไรครับ กระชากไม่โดนก็ไม่เป็นไรนะ ก็ดูดูเชิงกันไปก่อนนะครับ ตรงนี้มีประเด็นหรือเปล่า อือหือ เกี่ยวไม่โดนครับ เดี๋ยวพยายามเก็บ stack จาก creep นะครับ โอเค เราจะได้เข้าไปปั่นได้สบายๆนะ รอครับรอจังหวะนะ เวนอม โอ้โห เวนอมพลาดว่ะ นี่ไง เอาไฮยาก็ได้มะ ปั่นน้อยทีนึง เออ สวย โหดเกินไปละ มีหน้าตัวนี้นะครับ โอเค เราจะไปไหนนะน่ะ เดี๋ยวขึ้นเป็นทางด้าน Spear of Longinus เลยนะครับ
I often have scarlet dreams.
เกมนี้รู้สึกว่าจะอ่ามีตัวระยะเยอะมากๆเลยนะฝั่งเขานะ ก็ค่อนข้างอันตรายนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ โอเคครับ ฟาร์มฟาร์มไปก่อนนะครับ เปิด dark เลยเหรอ เปิด dark ก็จัดไปเลย โอเค มูลาดมันจะมาสับครับ นี่ไงกระชาก ไม่ให้ไปเว้ย เวนอมใส่หนึ่งทีครับ เอา dark ต่อเลยเราสบายชิวๆครับ <laughs> โอเค ได้ dark แล้วนะ เดี๋ยวผมไปเวทสักนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่เขาเอา buff แดงไปแล้ว <laughs> เอาอีกกี้ นี่จะเกินไปแล้ว โอเคครับ ฟาร์มต่อไปครับ ปั่นไปเจ็ดสิบบาทเลยนะ คีปป่าตัวหนึ่งเนี่ย โคตรเยอะนะครับ โอ้โห โดนผลักใจเย็น ใจเย็น นิกกี้ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน ตายนะเนี่ย เดี๋ยวเวนอมใส่เลยละกัน เหลือนิดเดียวใช่ไหม กระชากปั่น โอเค ก็สำหรับใครที่อยากดูตัวอะไรก็สามารถขอมากันได้นะครับ ก็จะพยายามมาทำให้นะ โอเค รู้สึกว่ายอดวิวค่อนข้างน้อยมากนะครับ ช่วงนี้นะ ก็ช่วยๆกันกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามให้กันด้วยนะครับ จะได้มีคนมาดูกันเยอะๆนะครับ จะขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะ วนกลับมาฟาร์มต่อครับ พยายามอย่าเสีย timing นะครับ เราได้ปั่นรัวๆอยู่แล้วนะเกมนี้ โอเค ยังไม่ได้เลย Spear of Long เรา โอ้ แพนด้า มีซีเรียลโดดลงมา ไหวไหมนะเพื่อน เรา เราสู้สบายๆมากๆเลยนะพวกนี้นะครับ เราไม่กลัวนะครับ พยายามใช้ อ่า skill ตีนะครับ หรือตีแล้วก็ skill แล้วก็ตีหนึ่งครั้งนะครับ จะสามารถเก็บ stack ได้ไวมากๆเลยนะ ปั่นไปโอเคสวย เนี่ยผมจะเล่นให้ดูนะครับ ดึงกระชากมา ปั่นอยู่ ปั่นอยู่ Veres ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งเลยนะครับ ก็สามารถหยิบกันได้นะ ปั่น โอเค ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย ขอกลับไปรีก่อนนะครับช็อตนี้ถือว่าดันเกมมาดีนะ โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่ให้สับหรอกจ้า อ้าว เขาพลาดนะครับ รอดตัวไปนะ เคเวนอมหนีเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราขอตัวกลับไปรีก่อนนะครับ เลือดค่อนข้าง low นะครับ ก็ถือว่าสูสีนะเกมนี้ แต่เกมเรานำนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราพลาดเราก็มีโอกาสแพ้เหมือนกันนะ
Truly complete.
โอเค ตัวเลทเขาเยอะนะครับ ต้องจำใจนะ ทีมเขานะ แถมซีเดียลก็แพ้ Veres เต็มๆเลยนะครับ โอเค ถ้าเจอซีเนียลก็หยิบ Veres มาแก้ได้นะครับ ก็ฟาร์มไปครับ ตอนนี้เรารู้สึกรวยมากตอนนี้ ฟาร์มขึ้นไปเลยครับ ฟาร์มขึ้นไป สวย ออกไปเลยนะ เทลอยู่คนเดียวด้วยวะ เดี๋ยวเวนอมกระชากปั่น จิ้ม ปั่น โอเค solo queue สวยๆครับ เห็นไหมผมจะพยายามใช้ skill ตี skill ตีนะ เพราะว่ามันจะสามารถปั่นได้หลายรอบมากกว่านะครับ ถ้าเราใช้ skill รวดรวดเดียวเนี่ย แล้วก็ skill เราหมดเนี่ย เราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะ นอกจาก การพึ่งโจมตีปกตินะครับ อ่าเราควรกัก skill ไว้สัก skill นะครับ เพราะว่า หนึ่ง skill เท่ากับหนึ่งปั่นนะครับจำไว้นะครับสำหรับการเล่น Veres นะ หนึ่ง skill เท่ากับหนึ่งปั่นนะครับ มันแล้วแต่จังหวะนะ แต่ถ้าจังหวะที่จะ fight เลยจะล้วง เราก็เปิด ulti แล้วก็ skill สองหนึ่งได้เลยครับ อ่าแต่ถ้าแบบยืนแบบเดียวๆอย่างเงี้ย พยายามใช้ skill ต่อหนึ่งปั่นนะ เนี่ยกระชากโอเค ตีไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวเราเก็บ stack ไว้นะครับ ปั่น เนี่ยเห็นไหม เวนอมไป อือหือไม่ทันว่ะ โอ้หนึ่งนี่ไง skill หนึ่งต่อหนึ่งปั่นนะครับ เห็นไหม โอเค โอ้ย นี่เวนอมปั่น skill หนึ่งต่อหนึ่งปั่น นี่ปั่นหนึ่งตี ทุบ ปั่น อืมกระชาก โอเค triple ครับช็อตนี้ทำดีครับช็อตนี้ โอเค อย่างตึงนะครับเกมนี้ โอเคครับ ปั่นไปนะ ได้อยู่ ตีไปนะครับ โอเคครับ สวย เวนอมยัดไป อืม อืม ปั่น โอ้โห มาต่อเลยนะครับ โอ้ ว่าจะไม่พลาดแต่ก็พลาดนะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ต่อเลยครับ ต่อเลย ปั่นไปครับ ได้มาได้ฟอยเคปแล้วนะ โอเค ตรงนี้มีประเด็นหรือเปล่า เหลือซีเนียลด้วย เนี่ย หนึ่งกระชากต่อหนึ่งปั่น นี่ นี่ เห็นไหมผมจะพยายามใช้ skill ต่อหนึ่งปั่นนะครับ ปั่นอีก เอาดิ สวย ปั่น ได้ buff แดงด้วย สิบตัว เก้าตัวแล้ว ใกล้ถึงสิบตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวรอรอ พยายามโดดใส่ตัวขาตายนะครับ นี่ไง โอ้ย ไม่โดน ไปไหนจ้าเทลจ๋า ฟิกเกอร์ ฟิกเกอร์ อ้าว อิกกี้ เดี๋ยวเจอ ไม่ให้เอาเทล แกก็เป็นลายต่อไปแล้วกัน กระชาก ปึ๊บ ปึ๊บ ปั่น โอ้ มันมีแช่ โอ้ย จิ้มไม่โดน เฮ้ย อย่า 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 รอเวนอมมัน รอเวนอม เวนอมกระชาก โอ้ ไม่โดน โอ้ พลาดแล้ว โอ้ โคตรพลาดเลยช็อตนี้ กลับมาฟาร์มต่อครับ เพื่อนเอา dark นะ แต่ถ้าเราโยนแบบนี้บ่อยๆ เรามีโอกาสแพ้นะครับ โอเค เดี๋ยวพยายามเคลียร์ wave ด้วยนะครับ ถ้าไม่มี wave เล่นเนี่ย เราจะเล่นยากมากเลยนะ โอเค สวยครับ เดี๋ยววนกลับมาฟาร์มอีกกองก่อนนะครับ โคตรแรงอ่ะ เดี๋ยวผมขึ้นเป็นทางด้านดาบแดงนะ แล้วค่อยขึ้นทอยทีหลังนะครับ ไม่จำเป็นต้องรีบนะครับ หรืออาจจะเปลี่ยนเป็นไกอาก็ได้นะ แล้วแต่สถานการณ์เกมนะครับ อือหือ เวียนอมไม่ข้ามกำแพง เฮ้ย กระชากโดนอยู่ โอ้โห โดนระเบิด เกือบโดนลาดดิ สวย ได้อีกกี้ไปครับ สวยงามอยู่ สวยงามอยู่ เล่นได้นะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป เวนอมยัดตายไปดิ ปั่น พยายามอยู่ห่างไฮยาเตะไว้นะครับ ไฮยาเตะเขารอแบบคุณไอบิดอยู่แล้วแหละ เขาจ่าย skill แบบนี้นะ เพราะว่าเป็นไฮยาเตะป่าด้วย มันสามารถหยุดง่ายๆนะครับ นี่ไง จิ้ม ปั่น เวนอมอัดไปหนึ่งที โอ้ย เกือบตาย เนี่ย ถ้ามีดาบแดงร่วงไปแล้วนะครับเมื่อกี้ เนี่ย เลือดแค่นี้ ซีเนียลก็มีโอกาสร่วงสูงนะครับ ปั่นตายไป สิบเอ็ดตัวแล้วช็อตนี้ อืม จะสับหรือเปล่า มูราด เดี๋ยวรอรอครับ รอจังหวะนะครับ เรามีฟอสเก็บเราเล่นง่ายอยู่แล้วนะ เฮ้ ไฮเตเซนมันขึ้นหรือเปล่านะ ไม่มีครับ ไม่มีตัวมานะ รอดตัวไปนะครับ มันจะมีคนมาหรือเปล่า ไม่มีมาก็เอาบูเลยแล้วกัน แย่งไปเลยนะครับ ไม่มีใครมานะ ได้ดาบแดงละ ไอเทมสุดจะแรงนะครับ โอเค สวย ทำ wave นะครับ ทำ wave พยายามทำ wave สูงๆนะครับ เพื่อนจะได้เล่นง่ายนะ เอาเปล่า เฮ้ย เราต้องรอจังหวะนะ อ้าว ซีเนียลโดดมาจังหวะนี้นี่ไง เรามีดาบแดงเราทุบทีแรงมากๆกันนะ สำหรับ ulti นะครับ รอไปครับ รอต่อไปนะ เดี๋ยวนะรอจังหวะครับ รอจังหวะ เวนอมกระชากสวยตายไปเลย มูระ อ้าว หลังล้วงแล้ว หลังล้วงแล้ว แต่เราก็ตายนะครับ เอาตามมา โดดดิ นี่ไง เอาดิ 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 ปั่นสวยครับ น่าจะจบได้นะเกมนี้ จบเลยปะ จบเลยปะ ฝั่งเขาตายหมดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นทางด้านไกอาเลยนะครับ จะได้เด้งเลือดนะครับ โอเค อืม เวนอมอัดเข้าไป โอ้ไม่ตาย รอดตัวไปนะอิกกี้ ตีตีตีเพื่อน ตี ตีสวย ได้ไกอาแล้วครับ โอเค เอาบัฟฟ้าหน่อยละกัน เวนอมอัดเลย ขอตัวกลับไปรีก่อนนะครับ ช็อตนี้นะ Dark Slayer ก็จะเกิดแล้วนะครับ เพื่อนเราน่าจะเปิด Dark เลยนะเนี่ย offlane เนี่ย ทำไมไม่ไปลอยล่าง ถ้าลอยล่างน่าจะจบนะ offlane อะ ยังไง เวนอมนะ เวนอมนะ เอ้า กระชากสวย นี่ไง อืม โอ้ย โอ้ย Dark ก็จะโดนรัด เอาดิ สมัยสวย ได้ Dark อยู่ครับ นี่ไง เวนอมสวย จบได้นะ จบได้นะ ไปดี ไปดี ไล่อยู่ เทลน่าจะตายแล้วครับ ตอนนี้ไม่น่ารอด เวนอมตาย จึบกระชาก ปั่นสวย จบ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  ฝั่งเขาเหลือสองตัวนะครับ ชิวๆครับ เกมนี้ เดี๋ยวขายไก่อาออกเป็นทางด้านแช่แข็งเลยนะ จะได้หลบการโจมตีนะครับ มา ออกไอเทมแปลกๆนะตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวสลับรอสลับเป็นเคียวนะครับ แต่ตำเขาทีเดียวให้ร่วงเลยนะ เดี๋ยวอยู่นิ่งๆไว้นะจ๊ะ นี่ไงตำ อืม สวยตายคู่ กดแช่เปลี่ยนเป็นเคียว สลับของแบบเท่ๆนะครับ ก็น่าจะจบแล้วล่ะครับเกมนี้ อื้อ โดนกระชากกลางอากาศ งง โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี นะ เอาละครับ เกมนี้ผมก็ได้เป็น เอ็ม วี พี นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน ไว้เจอกัน